ดู คราบหินปูนอย่างเยอะ เอาจริงๆ ผมแบบหละหลวมตรงนี้มาก ตั้งแต่เลี้ยงมายังไม่เคยขูดหินปูนโอดินเลยนะครับ เวลาขูดหินปูนสุนัขอะไม่เหมือนกับคนที่มันสามารถอ้าปากให้ขูดได้ สุนัขเขาต้องวางยาสลบ ก่อนวางยาสลบเนี่ยเราต้องงดข้าวงดอาหารก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่รูป before กับ after ให้ดูนะครับว่าก่อนขูดหินปูนเยอะขนาดไหน แล้วก็หลังขูดหินปูนลดขนาดไหนนะครับ สวัสดีครับ บุ๊คบอกต่อนะครับ แล้ววันนี้เรามากับรายการหมาสมุดนะครับ วันนี้สิ่งที่ผมจะทำคือพาโอดินนะครับไปขูดหินปูน แต่ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าทำไมเราถึงต้องขูดหินปูนน้องหมานะครับ อันดับแรกนะครับ หินปูนนะครับจะทำให้น้องหมามีกลิ่นปากนะครับ อันที่2เลยหินปูนเป็นที่อยู่ของแบคทีเรีย ถ้าปล่อยไว้นานๆแล้วเหงือกอาจจะติดเชื้อได้ พอเหงือกติดเชื้อปั๊บมันก็จะลามไปอวัยวะอย่างอื่นนะครับ อันที่3เลย ถ้าหินปูนมันไปเกาะติดแน่นๆเนี่ยครับแล้วทำให้เหงือกกร่อนเนี่ยครับน้องหมาอาจจะต้องถอนฟันทิ้งเลยก็ได้นะครับ วันนี้ผมก็เลยจะพาทุกคนมาดูขั้นตอนในการพาน้องหมาไปขูดหินปูนเลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะขูดหินปูนได้นะครับสุนัขเขาไม่เหมือนกับคนที่เราสามารถอ้าปากยอมให้หมอฟันมาขูดหินปูนเรานะครับสุนัขไม่เหมือนกับคนเราเขาต้องวางยาสลบนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับในการวางยาสลบเราต้องไปตรวจเลือดน้องหมาก่อนว่าน้องหมามีความเสี่ยงหรือเปล่าหากมีความเสี่ยงนะครับเราต้องรักษาโรคต่างๆให้หายก่อนแล้วค่อยวางยาสลบนะครับ อ่ะเราไปเลยดีกว่า ดู คราบหินปูนอย่างเยอะ เอาจริงๆ ผมแบบหละหลวมตรงนี้มาก ตั้งแต่เลี้ยงมายังไม่เคยขูดหินปูนโอดินเลยนะครับ เพราะว่าจริงๆโอดินเขากินบาฟคราบหินปูนมาเลยขึ้นค่อนข้างช้านะครับ แต่ว่าเราปล่อยไว้นานแล้ว ตอนนี้มันควรจะต้องไปขูดได้แล้วนะครับ ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับกับการตรวจเลือด เดี๋ยวเรารอผลเลือดก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยนัดมาขูดหินปูนคราวหน้านะครับ
2 days later.
ผ่านมา 2 วันแล้ว เขาใช้เวลา 1 วันในการตรวจเลือดนะครับ แล้วก็อีกวันหนึ่งในการนัดวัน ที่เขาต้องใช้ 1 วันในการนัดล่วงหน้า เพราะว่าเวลาขูดหินปูนสุนัขอะไม่เหมือนกับคนที่มันสามารถอ้าปากให้ขูดได้ สุนัขเขาต้องวางยาสลบ ก่อนวางยาสลบเนี่ยเราต้องงดข้าวงดอาหารก่อนนะครับ ตอนนี้ก็งดข้าวงดอาหารโอดินมาตั้งแต่4 ทุ่มเมื่อวานละ แล้วเดี๋ยวผมพาไปขูดหินปูนแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตกันว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงโรงพยาบาลกันแล้วนะครับ แต่ว่าเขาไม่อนุญาตให้ถ่ายตอนขูดหินปูนนะครับ ก็เลยจะประสงค์ได้แค่หน้าโรงพยาบาล แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตกันนะครับ ว่าหลังจากขูด เดี๋ยวผมจะใส่รูป before กับ after ให้ดูนะครับ ว่าก่อนขูดหินปูนเยอะขนาดไหน แล้วก็หลังขูดหินปูนลดขนาดไหนนะครับ ตอนนี้โอดินก็เข้าห้องทำฟันเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอ 2 ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเรามารับโอดินนะครับ
2 hours later.
ให้ดูฟันก่อนเลยก็ได้
อ่ะดูฟันกันเลยอันดับแรก โอ้
อันนี้ เห็นนะ
โอ้
แล้วก็ตรงนี้มีตัดชิ้นเนื้อไปนิดหน่อย ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายในคลินิกเพราะว่าลูกค้าเยอะนะครับเราอาจจะไม่สะดวกมีหมาเยอะก็เลยรีบพาออกมาก่อน แล้วของโอดินนะครับโชคดีมากที่พามาตรวจเพราะว่าตอนตรวจไปละมันเจอก้อนเนื้อในเหงือกนิดหนึ่งนะครับก็เลยตัดแล้วก็ส่งแลบตรวจหวังว่ามันจะเป็นแค่การอักเสบเพราะว่าคราบหินปูนไปเกาะนะครับแต่ถ้าเป็น worst case นะครับก็อาจจะเป็นมะเร็งได้แต่ถ้าเป็นมะเร็งเราก็จะได้มาหาวิธีทางแก้กันว่าเราจะรักษามันยังไงนะครับ เรื่องหิน จริงๆเรื่องหินปูนเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆและเป็นเรื่องที่ผมละเลยมากๆนะครับเพราะว่าหินปูนเนี่ยมันสามารถเป็น domino effect ได้นะครับเริ่มจากอะไรเล็กๆจากเป็นแค่คราบหินปูนจนทำให้มีกลิ่นปากเป็นที่บ่มเพาะเชื้อโรคทำให้เหงือกอักเสบทำให้เชื้อโรคนะครับเข้าไปสู่อวัยวะต่างๆในร่างกายได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วทุกคนต้องระวังเรื่องหินปูนด้วยนะครับแล้วก็หมั่นเช็คสุขภาพปากของน้องหมานะครับผมจริงๆนะครับตรวจสุขภาพปากหมานะครับบางคนอาจจะบอกว่า6เดือนแต่ว่าผมว่าปีละครั้งกำลังดีนะครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะครับ ก็หมั่นแปรงฟันน้องหมานะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับหากใครชอบ Content แบบนี้หรือได้ความรู้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและน้องหมาของผมนะครับ